ความลับของผู้ชายคลั่งรัก สวัสดีครับเทนวิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องราวความลับของผู้ชายมาบอกกัน โดยเฉพาะผู้ชายไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเล็ก หนุ่มกลางคนหรือหนุ่มใหญ่ก็ตามนะฮะ ที่เราใช้คำว่าคลั่งรัก คลั่งรักเนี่ยวัยรุ่นเขาจะคิดว่าเป็นภาษาที่ดีเป็นความหมายที่ดี แต่สำหรับผมเนี่ยคลั่งเท่ากับหลงอะหลงมากหลงไม่ไหวหลงจนขาดสติ หลงจนแบบโงหัวไม่ขึ้น คนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันติดหม้อมันหลงผู้หญิงจนโงหัวไม่ขึ้นเนี่ยปัจจุบันเขาเรียกว่าคลั่งรักนะฮะดังนั้นสาวๆหลายคนสงสัยทำยังไงคะโค้ชผู้ชายถึงจะมาคลั่งรักเราถึงจะมาหลงหนูหลงตัวกูเสพสมตัวกูเสน่หาตัวกูเป็นคาถาเหมือนในละครเนี่ยนะฮะผมจะบอกเลยว่าผู้ชายจะคลั่งรักจากอะไรรักคือความรักจากความดีแต่ถ้าคลั่งรักเนี่ยมันมาจากหลงนะฮะคลั่งเท่ากับหลงผู้ชายจะหลงอะไรสิ่งแรกเลยที่ผู้ชายจะหลงจากตัวผู้หญิงก็คือเซ็กส์นะฮะเซ็กหรือการร่วมเพศการร่วมรักนี่แหละตอนผมเด็กกว่านี้หรือแม้แต่ตอนนี้ก็ตามบาง moment ผมยังมี feel แบบว่าหลงจนโงหัวไม่ขึ้นอยู่นะครับถ้าเราไปเจอผู้หญิงที่แซบแซบในที่นี้คือเคมีทางเพศตรงกันกลิ่นต้องใจเรารูปร่างหน้าตาต้องใจเราเสียงฟังแล้วโอ้โหสยิวขนลุกกรุกกรูเหลือเกินนะฮะอันเนี้ยมันจะทำให้เราหลงไหลได้ง่ายๆแล้วเวลาผู้ชายไปมีอะไรกับผู้หญิงที่เคมีทางเพศตรงกันแล้วมันถูกใจอะถูกใจอยากมีซ้ำถูกใจอยากได้อีกถูกใจคิดถึงโหยหาทรมานเมื่อก่อนเคยช่วยตัวเองทุกวันแต่พอได้ผู้หญิงคนนี้ไปไม่อยากใช้มือแล้วอยากจะเก็บสะสมแต้มสะสมน้ำตัวเองไว้เพื่อจะใช้กับผู้หญิงคนนี้โดยเฉพาะสาวๆเป็นอย่างนั้นหรือยังคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงที่แบบหน้าตาสะสวยหุ่นดีผิวดีเป๊ะไปทุกอย่างลีลาทางเพศลีลาบนเตียงไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตาแต่มันอยู่ที่ประสบการณ์และอยู่ที่การเรียนรู้ผู้หญิงจะต้องรู้จักสังเกตถ้าคุณเดทกับผู้ชายคนนี้หรือเป็นแฟนกันหรือมีเซ็กกันแล้วเนี่ยคุณจะต้องสังเกตและจดจำว่าผู้ชายชอบอะไรอย่างเช่นท่าในการร่วมรักเขาชอบทำท่าไหนแล้วเราโอเคหรือเปล่าสมมุติว่าแฟนคุณชอบมีเซ็กในท่า doggy doggy คืออะไร doggy คือผู้หญิงคลานอยู่ผู้ชายคุกเข่าสอดใส่เข้าไปทางด้านหลังผมสอนบ่อยๆแล้วว่าท่าเนี่ยผู้ชายจะเข้าไปได้ลึกแล้วผู้ชายจะเสียวมากๆซึ่งสาวๆบางคนถ้าขนาดของน้องเคแฟนกับสรีระภายในมันสัมผัสแล้วมันลงตัวกันพอดีเนี่ยท่านี้แหละจะเป็นท่าเด็ดที่สุดที่จะทำให้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายถึงจุดสุดยอดได้โดยง่ายบางคนบอกอุ้ยโค้ชมีเซ็กกันมาไม่เคยเสร็จพร้อมกันเลยค่ะอยากให้คุณลองท่านี้ท่า doggy มันเป็นท่าที่เฮ้ยผู้ชายก็เสร็จแบบมีความสุขแบบสนุกแบบติดใจผู้หญิงเองก็เวลาถ้าเสร็จด้วยท่า doggy นะบางคนเสร็จแบบ double cum ก็มีบางคนบอกโค้ชคะ double cum เป็นยังไงคะเหมือนขนมคำคำสมัยก่อนเลยคะ double cum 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 ภาษาอังกฤษแปลว่าเสร็จนะฮะมันเป็นสแลงดังนั้น double cum คือเสร็จแบบต่อเนื่องอะสาวๆเคยไหมที่แบบว่าแฟนทำไปสักพักหนึ่งเราเสร็จสักพักหนึ่งแฟนก็ยังไม่หยุดทำแฟนยังทำต่ออีกเราก็แบบเอ้ยยังไงดีพี่ยังไงดีพี่ไม่ไหวแล้วก็เสร็จอีกรอบหนึ่งนะฮะการเสร็จแบบ double cum เนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในเวลาประมาณไม่ถึง1นาทีมันจะเป็นช่วง ติดต่อกระชั้นชิด แล้วผู้หญิงจะรู้สึกฟินมาก รู้สึกเสียวมาก รู้สึกเหนื่อยมากเลยหลังจากนั้นนะฮะ ถ้าใครเคยเป็นอย่างนี้คุณจะรู้ดีเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชื่นฉ่ำสุดๆนะฮะ ซึ่งไอ้ท่า doggy นี่แหละมันจะสามารถนำพาคุณและเขาไปสู่จุดๆนั้นได้ นี่แหละเป็นสิ่งที่คุณต้องสังเกตนะครับ ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ชอบท่า doggy ก็ได้ อาจจะชอบท่าที่ให้ผู้หญิงอยู่บนก็ได้ โดยที่ตัวเขาเองนั่งอยู่เฉยๆ แล้วผู้หญิงก็เป็นฝ่ายมาขย่มบนตัว ไอ้ผู้ชายประเภทนี้ผมจะตั้งชื่อว่าพวก lazy man หรือแปลเป็นไทยตรงตัวว่าผู้ชายขี้เกียจ ก็สังเกตดูว่าแฟนเราเนี่ยเขาชอบรุกหรือเปล่า ชอบบุก ชอบ doggy ชอบมิชชันนารีหรือเขาชอบนั่งเฉยๆ นอนเฉยๆ ให้เราขย่มขยโยกเป็น lazy man ดังนั้นเมื่อเราสังเกตได้แล้วเนี่ยเราก็นำท่าที่แฟนเราชอบมาพัฒนาให้มัน advance ขึ้น ให้มันแซบขึ้น ด้วยการที่เราใส่ลีลาใส่ลูกเล่นเข้าไป จังหวะที่แบบอุ๊ยทำไปรัวๆๆสักพักหนึ่งแฟนเราเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบทำช้าลง เราอาจจะแบบขมิบน้องสาวเหมือนตอดตุบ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 กระตุ้นเราให้เขาเสียวมากขึ้นก็ได้ เทคนิคพวกนี้นะผมจะบอกสาวๆเลยนะ ผมมีสอนแบบละเอียดยิบเลย อยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Extreme ท่าดีทีเด็ด ชื่อคอร์สก็เสียวแล้วนะฮะ คอร์สนี้ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ เป็นราคาพิเศษสำหรับสาวๆที่จองภายใน 100 คนแรกยังไม่ถึง100อยากให้สาวๆเรียนให้เกิน100คนนะฮะ ดังนั้นใครสนใจรีบทักมาที่ Line @tranervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่าผู้ชายชอบท่าไหน แล้วคุณใส่ความ advance คุณใส่ความแซ่บลงไปเนี่ยแล้วก็พัฒนาท่ารักของตัวเองอยู่เสมอเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์เหมือนเวลาคนทำกับข้าวเก่ง เราจะเรียกว่ามีเสน่ห์ปลายจวักแต่ถ้าเรื่องบนเตียงเก่งเนี่ยเราจะมีเสน่ห์ปลายรักแล้วกันทำให้ผู้ชายติดใจไปไหนไม่รอดนะครับแล้วเขาก็จะหลงเรามากขึ้น คลั่งรักเรามากขึ้น ทีนี้อยากได้อะไรบงการได้เลยนะ ผมจะบอกเลยนะอย่างผมเป็นผู้ชายเนี่ยเวลาผมไปติดผู้หญิงสักคนหรือไปหลงไปคลั่งรักแบบโงหัวไม่ขึ้นติดเซ็กกับสาวคนไหนเนี่ยขออะไรมาผมเปย์หมดเลยนะเปย์หมดเลยเป็นแบบว่ามิสเตอร์เปรูเลย เปย์เก่งขออะไรก็ได้ขอเงินก็ได้ขอของก็ได้ เพราะเซ็กเนี่ยมันสามารถใช้ต่อรองได้นะครับเราอยากให้เขาทำอะไร เราอยากให้เขาทำตามใจเราหรือเราอยากได้อะไรเนี่ยบางทีถ้าเราปรนเปรอเขาด้วยเรื่องบนเตียงที่มันแซบที่เขาไปหาที่ไหนไม่ได้ได้จากเราคนเดียวเนี่ยทีเนี้ยเราก็สามารถเอาเรื่องเซ็กส์เนี่ยมาต่อรองแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เราต้องการจะแบบครอบงำ ใช้คำว่าครอบงำหรือบงการเขาได้ด้วยเสน่ห์ที่ผู้หญิงทุกคนมีแต่ต้องใช้ให้เป็นเท่านั้นเอง สนใจทักมาที่ Line @tranervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ บอกว่าอยากเรียนท่าดีทีเด็ด Best Extreme เดี๋ยวผมจะมีโปรโมชั่นให้สาวๆทุกคนที่ทักมาจากคลิปนี้เลย แล้วเจอกันครับ